สวัสดีครับ พบกับอาจารย์อั๋นเช่นเคยครับ วันนี้อาจารย์อั๋นอยู่ที่หน้าวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะฮะอยู่ที่อำเภอธาตุพนมครับ วันนี้อาจารย์อั๋นเข้ามาร่วมกับพิธีนะฮะเห็นว่าจะมีวิธีการถวายพระทองคำ นะ เข้าไปเอาเข้าไปไว้ที่ในองค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์นะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับนะเป็นวันเสาร์วันหยุดวันเสาร์นะก่อนจะมีวันหยุดยาวของเดือนกรกฎานะครับก็คนวันนี้ค่อนข้างคึกคืนนะผมว่า บรรยากาศหน้าวัดคนเยอะอยู่นะครับนี่ ถึงจะอากาศไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่นะฮะแดดไม่ค่อยออกนะครับมืดครึ้มนะฮะแต่ก็ยังมี คนที่ เดินทางเข้ามาทำบุญนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นช่วงเดียวกันกับทางในจังหวัดนครพนมที่เขามีบวงสรวงองค์พญานาคนะครับ7 วัน 7 คืนนะฮะก็ เป็นควันหลงนะครับ ประชาชนนะฮะนักท่องเที่ยวก็ แห่เข้ามาทำบุญที่วัดพระธาตุพนมกันอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมครับไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างใน วัดกันครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงครับไปครับ พอเดินเข้ามาในวัดนะครับบรรยากาศค่อนข้างคึกคืนเลยนะฮะดูนะครับก็จะมีการรำบวงสรวง องค์พระธาตุพนมนะครับเล็กน้อยนะ ครับวันนี้คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับพุทธศาสนิกชนชาวพุทธนะครับเดินทางเข้ามาทำบุญที่วัดพระธาตุพนมนะฮะค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะฮะเพราะว่าก็จะมีการปลดล็อกเกี่ยวกับการใส่หน้ากากแล้วนะฮะแล้วก็สามารถให้การท่องเที่ยวเนี่ยสามารถทำงานได้เต็มที่แล้วนะครับแต่ว่ายังไงประชาชนส่วนมากที่เดินเข้ามาก็ยังมี safe อยู่นะฮะ safe โดยการสวมหน้ากากนะครับเพื่อป้องกันนะครับเป็นเรื่องปกติครับยังไงเราก็ต้อง save ตัวเองไว้นะฮะถึงจะไม่มีกฎหมายบังคับแล้วก็ตามนะฮะ โดยส่วนรอบแล้วนะครับตอนนี้ ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะฮะว่าเขา ได้ยินว่ามีโรงทานด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูโรงทานว่ามีอะไรด้วยนะฮะไปหาอะไรกินกันครับไป
สวัสดีครับณวันนี้ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับ วันนี้มีข่าวบุญมาขอบอกนะครับ ขอสื่อสารขอแชร์กับทุกท่านนะครับ วันนี้จะมีการถวายพระพุทธรูปทองคำนะครับนำโดยหลวงพ่อบวรสุชีโว หรือพระครูสุขุมธรรมวัฒน์นะครับ จากวัดป่าหนองแค่ดงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พิธีจะเริ่มในช่วงเที่ยงวันนี้แล้วตอนนี้นะครับ ทางคณะของหลวงพ่อนะครับกำลังเดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์ด้วย อากาศดีนะครับ วันนี้ไม่มีแดดเลยครับฟ้าฝนเป็นใจเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มารับบุญด้วยกันถวายพระพุทธรูปทองคำด้วยกันครับเรียนเชิญนะครับ อนุโมทนาบุญทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ
มาจากไหนครับโรงทานนี้
สบายดีค่ะ อันนี้เป็นวัดพระธาตุพนมนะคะ
โอ้
วันนี้หลวงพ่อบวรสุชีโว หรือพระครูสุขุมธรรมวัฒน์ จากวัดป่าหนองแค่ดงและคณะญาติธรรมทั้งหลาย มาถวายพระพุทธรูปทองคำนะคะ
อ๋อนึกว่าพี่น้องสปป.ลาวบ่แมนเนาะ
เมนจ้ะเมน
เอาแมนบ่ครับ
มีมาจาก
สบายดี
สบายดีโดย
<laughs>
อันนี้ก็ใช่ค่ะ โอ้เวียงจันทน์ไหน
สบายดี
สบายดีเวียงจันทน์ค่ะเวียงจันทน์
มาจากเวียงจันทน์เนาะครับเนาะเอาบุญน้ำกันเนาะมื้อนี้เนาะ
สาธุ อนุโมทนาบุญ
ครับ
ซาลาเปาค่ะซาลาเปาขนมจีบค่ะ
ซาลาเปาขนมจีบนะฮะว้า
ขนมจีบซาลาเปาค่ะขนมจีบซาลาเปาอันนี้ราดหน้ามีกรอบนะคะ
ว นะ ราดหน้ามีกรอบนะครับ
ลาบ
สบายดีครับ
ค่ะอันนี้ลาบนะคะ
สวัสดีครับนะครับโอ้ลาบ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 
เหมือนกันเลย
โอ้นี่
บัวลอยบัวลอยกะทิสดจ้า
ยั่ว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 
ใส่บาตรตอนเช้าๆท่านพ่อบ่เห็นเจ้ามาจัก
ก็จะมีพวกน้ำลงทานน้ำนะครับ สบายดีสายบุญครับ ก๋วยเตี๋ยวครับ
ของร้านค่ะร้านอะไรคะ
กังหันค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ
สายบุญครับสายบุญก๋วยเตี๋ยวนะครับจากร้านกังหันธาตุพนมนะฮะ
ถ้ามีโรงทานก็แบบนี้เลยนะคะร้านนี้เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ โดยตรงค่ะ
มาจากชลบุรีเลยเหรอครับนี่โอ้
มางานนี้โดยตรงค่ะ
ครับผม สายบุญมาไกลครับนะ
และนี้
ระยะทางไม่ใช่ปัญหาครับ
อันนี้เป็นบางส่วนนะคะที่จะถวายด้านในองค์พระธาตุอันนี้จะเป็นชั้นหนึ่งนะคะแต่ตรงพานนี้จะเป็นพานที่เตรียมสำหรับพระพุทธรูปทองคำนะคะ
สอง
สององค์เลยค่ะพร้อมกันสององค์เลยค่ะองค์หนึ่งนี่เกือบประมาณ40
องค์เลยใช่ไหม
บาทนะคะ
ครับผมโอ้รวมกันแล้ว
เฉพาะองค์ 30แต่ฐาน10 บาทค่ะทองคำแท้ๆเลยค่ะ
เรามีรายละเอียดเกี่ยวกับพระไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวเขากำลังเป็นทำเป็นประวัติอยู่ค่ะ
หรือว่าต้องรอ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
เพราะว่าองค์แรกถวายแล้วค่ะ
ครับวันนั้นอันไม่ได้มาไม่รู้ข่าว
องค์แรก อ๋อค่ะ
วันนี้เห็นพี่เม้งแชร์ถึงรู้นะเนี่ยถ้าพี่เม้งไม่แชร์อันไม่รู้พี่นิ่มก็ไม่ส่งข่าว
อ๋อขอโทษค่ะเดี๋ยวพี่นิ่มจะส่งข่าวไปตั้งแต่ตี 3ค่ะเพราะว่าพี่นิ่มตื่นตี 3ค่ะ
<laughs> ครับผมครับ
รอฟัง
นี่ครับ แวะลงทานครับจากนั้นได้ ขนมจีบ กับซาลาเปามาครับ2 ลูกนะเอามาชิมไส้หวานไส้เค็มแต่เจ้านี้เคยทานอยู่แล้วนะฮะเป็นขนมจีบซาลาเปาท่าแร่นะฮะคือเป็นรถเข็นมีป้ายสีเหลืองอร่อยครับเจ้านี้ ไป ครับตอนนี้ทางเจ้าภาพก็ได้เดินทางมาถึงพิธีแล้วนะฮะ พ่อครูเดินทางมาถึงแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันนะ
คุณเด้อ
นี่ครับ ชุดที่นำออกมานะฮะก็จะเป็น ชุดฐานของพระพุทธรูปนะครับเอามาประกอบเพื่อ วางลงที่พานนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวดูกันครับ เป็นพระพุทธรูปทองคำนะครับ จะมีฐานนะฮะแล้วก็ตัวองค์พระพุทธรูปนะฮะเอามาประกอบที่นี่นะฮะแต่ละส่วนนะฮะ ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะฮะส่วนฐาน2ส่วนนะครับแล้วก็ส่วนองค์พระพุทธรูป1ส่วนนะฮะ ประกอบกันนะ สององค์นะฮะรวมทั้งหมดเป็น2องค์นะฮะ
องค์สวยๆ
เพื่อถวายองค์พระพุทธรูปทองคำนะฮะสู่องค์พระธาตุพนม
เฮาเฮ็ดบุญใดมานั่นส่งบุญให้ปู่บวรสุชีโวเนาะ
ครับผมตอนนี้อาจารย์อั๋นอยู่ในพิธีนะฮะตอนนี้กำลังเวียนเทียนกันอยู่นะครับ3รอบนะฮะ เป็นมีการท่องอิติปิโสตลอด ในการเวียนเทียนนะฮะ
เชิญพี่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจะ ลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลือง
เดินทางมาจาก จังหวัดร้อยเอ็ดเลยใช่ไหมฮะ โอ้เป็นญาติธรรมทางไหนครับนี่ ลูกศิษย์หลวงปู่มากันเยอะไหมครับ
ก็เยอะครับ
กี่คนครับประมาณ
เกือบร้อย
ฮะ
ร้อยกว่า
100 กว่าคนรถอะไรมาครับนี่
ส่วนตัว
ฮะ รถส่วนตัวกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะโอ้มาคณะโอ้ผมเห็นแล้วแบบเยอะมากดูครับ ตอนนี้นะครับก็จะมีการทำนำนะฮะนำองค์พระพุทธรูปทองคำนะครับ ขึ้นสู่องค์พระธาตุพนมแล้วนะครับเนี่ย นำคณะ ตัวนี้นะฮะก็จะเป็น ทางทีมงานนะครับ นำพระพุทธรูปเข้าไป ได้แค่ทีมงานที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับ ถึงสามารถเข้าไปได้และนำพระพุทธรูปเข้าไปไว้ได้นะครับ ครับตอนนี้ก็พิธีถวายองค์พระพุทธรูปทองคำนะฮะที่มีน้ำหนักเขาบอกว่าองค์ละ400เอ้ยไม่ใช่440 บาทแล้วนะ10 บาท ขึ้นสู่ชั้น 5 องค์พระธาตุพนมก็สิ้นสุดแล้วนะฮะสาธุบุญร่วมกันนะครับ สาธุครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาจารย์อั๋นต่อนะฮะเผื่อได้มีงานอะไรต่อไปเดี๋ยวจะได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์และติดตามช่องอาจารย์อั๋นต่อไปนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อายไปพ่อละสาว